สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ชาว YouTube ทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาพี่น้องมารับชมบรรยากาศตรงบริเวณ หน้า บริษัทที่ผมทำงานอยู่นะครับ ส่วนด้านล่างที่ผมถ่ายให้เห็นอยู่นี้นะครับ ก็จะเป็นบริเวณที่ผมเอาเต็นท์มากางนะครับ นี่ก็จะเป็นเต็นท์ที่ผมกางไว้นะครับ ตอนนี้ก็ ร่วมเดือนกว่าแล้วนะครับ ที่ได้กางทิ้งไว้นะครับ ก็ข้างล่างในเต็นท์ก็จะมีอุปกรณ์พวกเตาแก๊ส ไข่มอม่ากาแฟ มีพร้อมนะครับ ในเต็นท์ ถ้าใครผ่านไปผ่านมานะครับ ก็แวะมากินกาแฟกันได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะให้พี่น้อง มารับ ชมบรรยากาศ ช่วงเปลี่ยนผ่านฤดูนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะครับ ก็จะเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้พี่น้องดูนะครับ สภาพ พวก ต้นไม้ใบหญ้านะครับ ไม่รอดแล้วนะครับ เกิดจากพืชนอกอากาศนะครับ เพราะว่าอากาศค่อนข้างจะเย็นแล้วนะครับ อุณหภูมิยามเช้าก็จะอยู่ที่ศูนย์องศานะครับ ก็พี่น้องก็จะสังเกตได้ว่าก็จะ เห็นต้นไม้ก็จะแตกต่างจากช่วงที่ผ่านมาที่ผมถ่ายคลิปหลายๆคลิปให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ เพราะว่าช่วงฤดูใบไม้ร่วง ต้นไม้ใบหญ้าก็จะทำการเปลี่ยนสี เปลี่ยนสียังไง เดี๋ยววันนี้ผมจะพาพี่น้องไปรับชมกันนะครับ เดี๋ยวอีกงานหนึ่งที่ผมจะให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ เมื่อครั้งก่อนที่ผมเคยบอกกับพี่น้องว่า ฝั่งนู้นเขาไม่ได้มีงานก่อสร้างขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ นี่นะครับ ทางเมืองยองจูเองก็จะได้สร้างศาลาขึ้นนะครับ ไว้สำหรับคน ที่มาออกกำลังกายนะครับ ได้ ไปนั่งพัก ผ่อนหย่อนใจนะครับ นั่งพักเหนื่อยกัน ก็โดยปกติส่วนใหญ่แล้วนะครับ คนเกาหลีเองก็จะเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายนะครับ ก็ผมจะซูมให้พี่น้องได้เห็นชัดๆนะครับ ว่าช่วงนี้ เป็นช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะครับ ก็จะแตกต่างจากทุกๆคลิปที่ผมถ่าย ให้พี่น้องได้รับชมนะครับ ตรงบริเวณจุดนี้นะครับ ก็ไว้ว่างๆเนี่ยผมจะพาข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ แต่วันนี้ก็ เอาฝั่งนี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ใครผ่านไปผ่านมานะครับ แวะเยี่ยมชมเต็นท์ผมได้นะครับ มีกาแฟมีมอม่า มีไข่ไว้บริการพร้อมนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูต้นไม้เปลี่ยนสี เปลี่ยนสียังไง เดี๋ยวผมจะพาไปดูชัดๆนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบริเวณ หน้าทางขึ้น บริษัทที่ผมทำงานอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาข้ามถนนไปฝั่งนู้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นบริษัทของผมนะครับ นี่นะครับ สภาพก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปสักพักก็คงจะเหลือแต่ต้นแล้วนะครับ ก็ถ่ายพี่น้องรับชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ผักฝั่งนู้นนะครับ ร่วงจะหมดต้นแล้วนะครับ ต่อไปก็คงจะยืนต้น อยู่ เพราะว่า ต้องรออีกประมาณ เดือน ช่วงเดือนเมษายนนะครับ ถึงจะเข้าสู่ช่วงฤดูใบไม้ผลินะครับ ก็ วันนี้ว่างๆก็จะถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องรับชมกันนะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นต้นเมเปิลนะครับ ก็ทาง เทศบาลทางเมืองเองก็ปลูกไว้ตามไหลทางนะครับ ตลอด ยาวเป็นทางนะครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเฮาส์ปลูกผักของคนเกาหลีนะครับ ก็ผู้ใหญ่คนที่เกาหลีทำงานด้วยกันก็มาทักทายกันนะครับ ข้างบนนี้นะครับ ข้างบนเขานะครับ ก็จะเป็นที่ตั้งบริษัทผมก็จะอยู่บนเขานะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องจำจุดนี้ไว้นะครับ เดี๋ยววันว่างเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปดูแปลงผักบนภูเขาผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าความสูงของผักแปลงผักผมนี่นะครับ อยู่ระดับที่ความสูงเท่าตึกสิบชั้นนะครับ ก็จะเสียงดังนิดนึงนะครับ เพราะว่าอยู่ผมมาถ่ายคลิปตรงบริเวณทางรถนะครับก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็จะพาพี่น้องมารับชมต้นไม้เปลี่ยนสีนะครับ ว่าต้นไม้มันเปลี่ยนสียังไงนะครับ ก็เหตุผลของที่ต้นไม้เปลี่ยนสีก็เพราะว่าต้นไม้หยุดเลี้ยงใบแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะกักน้ำไว้เลี้ยงตัวเองช่วงฤดูหนาวนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก่อนจากกันไปคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ แล้วก็คอยส่งกำลังใจมาให้กันด้วยดีเสมอมานะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาทักทายกันนะครับ ก็ หวังว่าพี่น้องคงจะมีความสุขในรับชมกัน ในการรับชมคลิปนะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ